อย่าเถียง อย่ารีบอธิบาย อย่ารีบพิสูจน์ตัวเอง จงนิ่ง จนคนที่ดูถูกเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คนที่ดูถูกคุณ ส่วนใหญ่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองอย่างที่เขาแสดงออก เขาต้องการปฏิกิริยา เขาต้องการเห็นคุณสะเทือน เพราะถ้าคุณสะเทือน นั่นแปลว่าเขามีอิทธิพลต่อคุณ และเมื่อเขามีอิทธิพล เขาจะรู้สึกสูงกว่าโดยอัตโนมัติ ดังนั้น เกมนี้ไม่ใช่เกมของคำพูด แต่เป็นเกมของพลังงาน ใครควบคุมพลังงานตัวเองได้ คนนั้นคุมเกมได้ ความนิ่งไม่ใช่การยอมแพ้ ความนิ่งคือการไม่ให้พลังงานฟรีกับคนที่ไม่คู่ควร หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าไม่ตอบโต้คืออ่อนแอ แต่ความจริงคือคนที่อ่อนแอที่สุด คือคนที่ต้องรีบตอบทันที เพราะเขาทนแรงกระทบทางอารมณ์ไม่ได้ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่นิ่งจนคนดูถูกเริ่มกลัว สิ่งแรกที่ต้องฝึกคือ ช้ากว่าอารมณ์หนึ่งจังหวะ ทุกครั้งที่ได้ยินคำดูถูก อย่าตอบทันที ให้หายใจลึกหนึ่งครั้ง แล้วถามตัวเองว่าคำนี้มีประโยชน์ไหม ถ้าไม่มี ปล่อยมันผ่านไป ถ้ามี แยกเอาเฉพาะข้อมูล ไม่เอาอารมณ์ การแยกข้อมูลออกจากอารมณ์ คือทักษะของคนที่โตแล้ว ต่อมาคือการลดการอธิบายชีวิตตัวเอง คนที่อธิบายมากเกินไป มักจะถูกอ่านออกง่าย คนที่อ่านออกง่ายจะถูกจัดการง่าย คุณไม่จำเป็นต้องประกาศทุกแผนการ ไม่จำเป็นต้องบอกทุกเป้าหมาย บางเป้าหมายควรเติบโตในความเงียบ ยิ่งคุณเงียบมากเท่าไหร่ คนที่เคยดูถูกจะเริ่มคิดแทนคุณเอง เขาจะเริ่มจินตนาการ เขาจะเริ่มตั้งคำถามว่า คุณกำลังซุ่มทำอะไรอยู่ และความไม่แน่ใจนั้นจะค่อยๆ กลายเป็นความระแวง มนุษย์กลัวสิ่งที่อ่านไม่ออก ฝึกภาษากายให้สงบ เวลามีคนพูดกระทบ อย่ารีบขยับ อย่ารีบแก้ตัว มองตาเขาอย่างมั่นคง พยักหน้าเบาๆ แล้วเปลี่ยนเรื่องหรือจบการสนทนาอย่างสุภาพ ความสงบแบบนี้จะสร้างแรงกดดันกลับไปยังอีกฝ่ายอย่างเงียบๆ อีกเรื่องที่สำคัญคือ สร้างผลลัพธ์ในพื้นที่ที่ไม่มีใครเห็น คนที่นิ่งแต่ไม่พัฒนาจะกลายเป็นคนเงียบเฉยๆ แต่คนที่นิ่งและพัฒนาตัวเองทุกวัน จะกลายเป็นคนที่อันตรายในสายตาของคนที่เคยดูถูก ตั้งกฎให้ตัวเองว่า ทุกครั้งที่มีคนดูถูก หนึ่งคำดูถูกต้องแปลงเป็นหนึ่งการพัฒนา เช่น เขาว่าคุณไม่เก่ง ให้คุณเพิ่มทักษะ เขาว่าคุณไม่รวย ให้คุณเพิ่มวินัยทางการเงิน เขาว่าคุณไม่มีวินัย ให้คุณจัดตารางชีวิตใหม่ทันที อย่าใช้พลังงานไปกับการตอบโต้ ใช้มันไปกับการยกระดับ จำไว้ว่า เวลาเป็นพันธมิตรของคนที่นิ่ง คนที่ดูถูกคุณต้องการผลลัพธ์ทันที เขาต้องการเห็นคุณล้มเร็วๆ แต่ถ้าคุณไม่ล้มและยังนิ่งเหมือนเดิม เดือนแรกเขาจะหัวเราะ เดือนที่สามเขาจะเริ่มสงสัย เดือนที่หกเขาจะเริ่มจับตา และเมื่อครบหนึ่งปี เขาจะเริ่มพูดกับคนอื่นว่า มันเปลี่ยนไปวะ จุดเปลี่ยนไม่ได้เกิดจากคำพูดคุณ แต่เกิดจากความสม่ำเสมอ คุณต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่ง คนที่ดูถูกคุณวันนี้ บางคนจะไม่เคยขอโทษในวันหน้า เขาอาจจะแค่เงียบ แล้วทำเหมือนไม่เคยพูดอะไรไว้ อย่าไปคาดหวังคำขอโทษ เพราะเป้าหมายไม่ใช่การชนะปาก เป้าหมายคือการชนะชีวิต ความนิ่งที่แท้จริงไม่ใช่การเก็บกด ถ้าคุณเก็บความโกรธไว้โดยไม่ระบายอย่างถูกวิธี วันหนึ่งมันจะระเบิด คุณต้องมีพื้นที่ระบายที่ปลอดภัย เช่น ออกกำลังกาย เขียนบันทึก ฝึกสมาธิ หรืออยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ ความนิ่งภายนอกต้องมาจากความมั่นคงภายใน อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ อย่าใช้นิ่งเป็นเกราะป้องกันความกลัว บางคนเงียบเพราะกลัว ไม่กล้าพูด ไม่กล้าสู้ แบบนั้นไม่ใช่พลัง แบบนั้นคือการถอย แต่ความนิ่งที่ทรงพลังคือ การเลือกไม่พูดทั้งที่พูดได้ การเลือกไม่ตอบทั้งที่ตอบได้ ความแตกต่างอยู่ที่คุณมีทางเลือก เมื่อคุณนิ่งมากพอ คุณจะเริ่มสังเกตเห็นว่า คนที่เคยดูถูกจะลดระดับความก้าวร้าวลง เขาจะเริ่มสุภาพขึ้น เขาจะเริ่มทดสอบคุณด้วยคำถามแทนคำดูถูก เพราะเขาไม่แน่ใจแล้วว่าคุณยังเป็นคนเดิมหรือไม่ และนั่นคือจุดที่อำนาจเริ่มย้ายข้าง แต่จำไว้ อย่าใช้ความนิ่งเพื่อทำให้คนอื่นกลัว จุดประสงค์ไม่ใช่สร้างศัตรู จุดประสงค์คือสร้างมาตรฐานใหม่ให้ตัวเอง เมื่อคุณมีมาตรฐานสูงขึ้น คนที่ไม่อยู่ระดับเดียวกันจะถอยออกไปเองโดยธรรมชาติ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่นิ่งจนคนดูถูกเริ่มกลัว คุณต้องตอบคำถามหนึ่งข้อให้ได้ คุณกำลังสร้างอะไรในความเงียบของคุณ ถ้าความเงียบไม่มีการพัฒนา มันก็แค่ความว่างเปล่า แต่ถ้าความเงียบเต็มไปด้วยการฝึกฝน วันหนึ่งมันจะระเบิดออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ไม่มีใครหยุดได้ อย่าเสียพลังไปกับการพิสูจน์ เก็บพลังไว้สร้างตัวตนใหม่ แล้ววันหนึ่ง คุณจะไม่ต้องพูดอะไรอีกเลย เพราะความสำเร็จของคุณจะทำให้คนที่เคยดูถูก พูดเบาลงเอง
นิ่งไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่นิ่งเพราะกำลังสะสมแรง คนที่นิ่งจริง ๆ ไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึก แต่เป็นคนที่รู้ทันความรู้สึกตัวเอง เวลามีคนดูถูก คนทั่วไปจะอยากโต้กลับทันที อยากแก้ต่าง อยากพิสูจน์ อยากชนะ แต่คนที่นิ่งได้ เขาจะถามตัวเองก่อนเสมอว่าคำพูดนี้กระทบแค่หู หรือกระทบอัตตา ถ้ากระทบแค่อัตตา เขาจะปล่อยมันผ่านไป เพราะเขารู้ว่าการปกป้องอัตตาไม่เคยสร้างอนาคต แต่การปกป้องพลังงานต่างหากที่สร้างความยิ่งใหญ่ คนที่ดูถูกเราส่วนใหญ่กำลังใช้พลังงานกับเรา แต่ถ้าเราไม่ตอบโต้ พลังงานนั้นจะสะท้อนกลับไปหาเขาเอง และเมื่อเขาไม่เห็นปฏิกิริยา ความมั่นใจของเขาจะเริ่มสั่น เพราะคนที่ตอบโต้คือคนที่ถูกควบคุม แต่คนที่นิ่งคือคนที่ควบคุมตัวเองได้ และใครก็ตามที่ควบคุมตัวเองได้กำลังควบคุมเกมอยู่ จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของคนที่นิ่งเป็น คือการย้ายสนามรบ อย่ารบในสนามคำพูด ไปรบในสนามผลลัพธ์ อย่าเสียเวลาอธิบาย เอาเวลาไปพัฒนา อย่าเสียเวลาพิสูจน์ เอาเวลาไปฝึก คุณจะสังเกตว่า คนที่สำเร็จจริง ๆ แทบไม่เคยอธิบายตัวเองกับคนที่ไม่เชื่อ เขาเงียบแล้วปล่อยให้ความสำเร็จพูดแทน นี่คือพลังของความนิ่ง มันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือแรงอัดสะสม เหมือนน้ำในเขื่อน ภายนอกดูสงบ แต่ภายในมีแรงมหาศาล คนดูถูกจะเริ่มไม่แน่ใจเมื่อคุณไม่แสดงอารมณ์ เขาจะเริ่มคิดว่า หรือเขากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ความไม่แน่ใจคือจุดเริ่มต้นของความกลัว และนี่คือความลึกที่หลายคนไม่เคยเข้าใจ คนที่นิ่งได้จริง ไม่ใช่แค่เงียบปาก แต่ต้องเงียบใจ ถ้าปากเงียบแต่ใจเดือด วันหนึ่งมันจะระเบิด การนิ่งแบบกรุงศรีคือการนิ่งแบบมีรากลึก รากนั้นคืออะไร คือความมั่นใจในเส้นทางตัวเอง คือความชัดเจนในเป้าหมาย คือการรู้ว่าคุณกำลังสร้างอะไร เมื่อคุณมีวิสัยทัศน์ชัด คำดูถูกจะเล็กมาก เพราะคุณไม่ได้มองที่วันนี้ คุณมองที่อีก สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี คนดูถูกมองปัจจุบัน คุณมองอนาคต สนามความคิดไม่เท่ากัน ผลลัพธ์ก็ไม่เท่ากัน เทคนิคปฏิบัติจริง หนึ่ง. ฝึกการ delay การตอบสนอง อย่าตอบทันที ให้ตัวเอง สิบ วินาที หายใจลึกๆ แล้วถามว่าคำตอบนี้จำเป็นไหม สอง. จดเป้าหมายใหญ่ของคุณ ทุกครั้งที่มีคนดูถูก กลับไปอ่านมัน สาม. แปลงคำดูถูกเป็นเชื้อเพลิง ไม่ใช่เป็นพิษ ถามตัวเองว่า ถ้าเขาพูดแบบนี้ ฉันจะพัฒนาตรงไหนให้เขาพูดไม่ได้อีก สี่. ลดการประกาศ เพิ่มการลงมือ โลกไม่ต้องรู้ว่าคุณกำลังสร้างอะไร จนกว่าผลลัพธ์จะพูดเอง ห้า. ฝึกอยู่กับความเงียบ คนส่วนใหญ่ทนความเงียบไม่ได้ จึงต้องพูด ต้องโพสต์ ต้องแสดงออก แต่คนที่ทนความเงียบได้ จะได้ยินเสียงภายในชัดขึ้น และเสียงภายในคือเข็มทิศของชีวิต จำไว้อย่างหนึ่ง เมื่อคุณนิ่งมากพอ คุณจะเริ่มเห็นว่าคำดูถูกไม่เคยเกี่ยวกับคุณเลย มันสะท้อนความกลัวของคนพูด คนที่กลัวการเปลี่ยนแปลง จะดูถูกคนที่กำลังเปลี่ยน คนที่ไม่กล้าเสี่ยง จะดูถูกคนที่กล้าทำ คนที่ยังติดอยู่จะหัวเราะคนที่กำลังปีน ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ คุณจะไม่โกรธ คุณจะสงสาร และเมื่อคุณไม่โกรธ พลังงานคุณจะนิ่ง เมื่อพลังงานนิ่ง สมาธิจะลึก เมื่อสมาธิลึก การตัดสินใจจะเฉียบ เมื่อการตัดสินใจเฉียบ ผลลัพธ์จะต่าง และเมื่อผลลัพธ์ต่าง คนที่เคยดูถูกจะเริ่มเงียบเอง คำถามสำคัญคือ คุณนิ่งเพราะกลัว หรือคุณนิ่งเพราะมั่นคง ความนิ่งสองแบบนี้ให้ผลลัพธ์ต่างกันมาก ถ้าคุณนิ่งเพราะกลัว คุณจะหดตัว แต่ถ้าคุณนิ่งเพราะมั่นคง คุณจะขยายตัว ในชุดต่อไป เราจะลงลึกไปถึงวิธีสร้างความมั่นคงภายใน จนความนิ่งของคุณมีพลังจริง และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะไม่เพียงแต่นิ่งจนคนดูถูกกลัว แต่คุณจะนิ่งจนคนทั้งสนามต้องเปลี่ยนท่าทีต่อคุณเอง
ความนิ่งที่มีพลังต้องมีแกนกลาง ถ้าคุณไม่มีแกน ความนิ่งของคุณจะกลายเป็นการกดทับ แต่ถ้าคุณมีแกน ความนิ่งของคุณจะกลายเป็นอำนาจ แกนกลางของคนที่นิ่งจนคนดูถูกเริ่มกลัวคือ ความมั่นคงภายใน และความมั่นคงภายในไม่ได้เกิดจากคำชม ไม่ได้เกิดจากยอดวิว ไม่ได้เกิดจากการยอมรับ มันเกิดจากการรู้คุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องให้ใครอนุญาต คนที่ยังต้องการการยืนยันจะนิ่งได้ไม่นาน เพราะลึกๆ เขายังรอคำตอบจากโลก แต่คนที่ตอบตัวเองได้แล้ว โลกจะไม่มีอำนาจเหนืออารมณ์เขาอีก คุณต้องเข้าใจสิ่งหนึ่ง คนที่ดูถูกคุณกำลังทดสอบแกนกลางของคุณ เขาอยากรู้ว่าคุณสั่นง่ายแค่ไหน ถ้าคุณสั่น เขาจะกล้ากดเพิ่ม ถ้าคุณไม่สั่น เขาจะเริ่มถอย มนุษย์ทุกคนอ่านพลังงานกันออกโดยไม่รู้ตัว ความลังเลมีกลิ่น ความกลัวมีสัญญาณ ความมั่นคงก็มีแรงสั่นสะเทือนของมัน คุณไม่ต้องพูดว่าฉันมั่นใจ แต่ถ้าคุณมั่นใจจริง คนจะรู้ และเมื่อเขารู้เกมจะเปลี่ยนทันที ความนิ่งระดับสูงไม่ใช่แค่การไม่ตอบโต้ แต่มันคือการไม่ถูกกระทบภายใน นี่คือระดับที่คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึง เพราะเขายังเอาคำพูดคนอื่นมาเป็นกระจกสะท้อนคุณค่าตัวเอง แต่คนที่แข็งแรงภายในจะใช้กระจกของตัวเองเท่านั้น คำถามคือ คุณมีระบบประเมินตัวเองหรือยัง หรือคุณยังรอให้คนอื่นให้คะแนน ถ้าคุณยังรอคะแนน คุณจะยังนิ่งแบบสั่นๆ แต่ถ้าคุณมีมาตรฐานของตัวเอง คุณจะนิ่งแบบมั่นคง วิธีสร้างแกนกลางอย่างเป็นรูปธรรม หนึ่ง กำหนดหลักการชีวิต สาม ข้อที่คุณจะไม่ทรยศ เช่น ฉันจะพัฒนาทุกวัน ฉันจะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ฉันจะวัดค่าตัวเองจากการเติบโตไม่ใช่คำชม เขียนมัน อ่านมัน ย้ำมัน สอง สร้างวินัยที่ไม่มีใครเห็น การตื่นเช้า การออกกำลังกาย การอ่าน การฝึกทักษะ สิ่งเหล่านี้สร้างความเคารพตัวเอง และเมื่อคุณเคารพตัวเอง คุณจะไม่ต้องการให้คนอื่นเคารพคุณมากนัก สาม ลดการอธิบาย เพิ่มการลงมือเงียบๆ คนที่พูดมากกำลังหาการยืนยัน คนที่ทำมากกำลังสร้างหลักฐาน หลักฐานคืออาวุธของคนที่นิ่ง และนี่คือจุดที่ลึกมาก คนที่นิ่งได้จริงไม่ใช่เพราะเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาเลือกจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บกำหนดทิศทางชีวิต ความเจ็บคือข้อมูลไม่ใช่คำสั่ง ถ้ามีคนดูถูก อย่ารีบปฏิเสธมันทั้งหมด ถามตัวเองว่ามีส่วนไหนจริงไหม ถ้ามีขอบคุณมันแล้วพัฒนา ถ้าไม่มีปล่อยมันผ่านไป คนที่โตเร็วที่สุดคือคนที่ไม่หนีข้อมูล แม้ข้อมูลนั้นจะทำให้เขาไม่สบายใจ คุณต้องเริ่มมองการดูถูกเป็นการฝึกความนิ่ง ทุกครั้งที่มีคนกระแทกคุณ มันคือการยกเวทของจิตใจ ถ้าคุณยกผ่าน คุณจะแข็งแรงขึ้น ถ้าคุณหนี คุณจะอ่อนแอลง ไม่มีใครโตจากคำชม แต่หลายคนโตจากแรงกดดัน ปัญหาไม่ใช่คำดูถูก ปัญหาคือคุณตีความมันอย่างไร ถ้าคุณตีความว่าเขาดูถูกเพราะฉันไม่ดีพอ คุณจะหด ถ้าคุณตีความว่านี่คือบททดสอบของระดับใหม่ คุณจะขยาย และเมื่อคุณนิ่งได้ถึงระดับหนึ่ง จะเกิดสิ่งที่น่าสนใจมาก คนที่เคยดูถูกจะเริ่มจับตาคุณ ไม่ใช่เพราะคุณตอบโต้ แต่เพราะคุณไม่ตอบโต้ ความเงียบของคุณจะทำให้เขาเริ่มสงสัย และความสงสัยจะทำให้เขาเริ่มระวัง คุณไม่ต้องทำให้เขากลัวด้วยเสียงดัง คุณทำให้เขาไม่แน่ใจด้วยความนิ่ง และในโลกของพลังงาน ความไม่แน่ใจคือพื้นที่ที่ความกลัวเริ่มก่อตัว สุดท้ายนี้ถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมา ถ้าวันนี้ไม่มีใครชมคุณเลย ไม่มีใครเห็นคุณเลย คุณจะยังเดินต่อไหม ถ้าคำตอบคือใช่ คุณกำลังสร้างแกน ถ้าคำตอบคือไม่แน่ใจ คุณกำลังพึ่งโลกมากเกินไป ในชุดต่อไปเราจะลงลึกไปอีกขั้น เมื่อคุณมีแกนกลางแล้ว คุณจะเปลี่ยนสนามพลังรอบตัวอย่างไร จนคนที่เคยดูถูกต้องปรับพฤติกรรมเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะไม่ได้แค่นิ่ง แต่คุณจะกลายเป็นแรงกดดันเงียบๆที่ทรงอำนาจที่สุดในห้องนั้น
เมื่อคุณนิ่งได้จริง โลกจะเริ่มปรับตัวเข้าหาคุณ ไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะคุณไม่ไหวเอน คนส่วนใหญ่ในห้องเคลื่อนที่ตามอารมณ์ ใครเสียงดังเขย่าอารมณ์คนอื่นได้ ใครโกรธ ดึงอุณหภูมิทั้งห้องให้ร้อนขึ้น แต่ถ้ามีใครบางคนนิ่งอย่างมั่นคง เขาจะกลายเป็นจุดศูนย์กลาง และมนุษย์โดยธรรมชาติจะอ้างอิงหาความมั่นคง คุณเคยสังเกตไหม เวลาเกิดความวุ่นวาย ทุกคนจะมองหาคนที่ไม่ตื่นตระหนก ไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่คือคนที่นิ่ง นั่นคือพลังของสนามภายใน การเปลี่ยนสนามพลังเริ่มจากการควบคุมสิ่งเดียว จังหวะของคุณ จังหวะการพูด จังหวะการหายใจ จังหวะการตอบสนอง คนที่โดนดูถูกแล้วรีบตอบกำลังเล่นในจังหวะของอีกฝ่าย คนที่เว้นวรรคกำลังสร้างจังหวะใหม่ และคนที่ควบคุมจังหวะ คือคนที่ควบคุมเกม
ครั้งต่อไปที่มีใครกระแทกคำพูดใส่คุณ อย่ารีบตอบ เงียบ มองตา หายใจลึก แล้วตอบด้วยน้ำเสียงเรียบ แค่นี้ พลังจะสลับทันที เพราะเขาคาดหวังแรงสะท้อน แต่คุณให้ความนิ่ง ความคาดหวังที่ไม่ถูกเติมเต็ม จะทำให้เขาเสียสมดุล ระดับที่ลึกกว่านั้นคือ คุณต้องเลิกอธิบายตัวเองเกินจำเป็น คนที่มั่นคงไม่ต้องแก้ตัวทุกครั้ง ถ้าคุณทำงานเงียบๆ ผลลัพธ์จะเป็นคำอธิบายเอง ยิ่งคุณอธิบายมาก คุณยิ่งส่งสัญญาณว่า คุณยังต้องการการยอมรับ แต่เมื่อคุณหยุดอธิบายและเลือกสร้างผลลัพธ์แทน คนจะเริ่มไม่แน่ใจว่าคุณกำลังเตรียมอะไรอยู่ ความไม่แน่ใจทำให้คนระวัง และคนจะไม่กล้าดูถูกคนที่เขาอ่านไม่ออก ในชุดต่อไปเราจะลงลึกที่สุด จากการควบคุมสนามพลัง สู่การยกระดับตัวตน จนคุณไม่ใช่แค่คนที่นิ่ง แต่เป็นคนที่เมื่อเดินเข้าห้อง บรรยากาศเปลี่ยนทันที และวันนั้นคุณไม่ต้องทำให้ใครกลัว แต่คนจะรู้เองว่าคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป